สวัสดีครับ เอฟ ซี อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตรสองนะฮะมารีวิวสวน ช่างแอนนะฮะยางสองห้าหนึ่งโอ้โหออกเหนียวหนืดเหมือนเดิมนะครับผม ไปขายเมื่อวานนี่บ่
อืม
ได้จักกิโล
สามร้อย
โอ้โหสุดยอดเลย สามร้อยเท่าไหร่
สามร้อยกับสองโลบ่
สามร้อยสองโล ยางเมื่อกี้มีดหนึ่งเลยเนี่ยยางสามร้อยแปดสิบต้นที่กรีดเนี่ย มันธรรมดาได้ขายอาทิตย์ละเทือรถทุกมื้อเนี่ย มันต้องเก็บไว้หึง <laughs> มันต้องนับมีดอาทิตย์ละเทือขายนะ
นับไม่ได้ดอก
นับไม่ได้ ไปอาทิตย์ละเทือก็พอละ ส่วนนั้นคือเดี๋ยวส่วนจันสินก็ได้ทั้งสินก็ได้ อาทิตย์ละเทือ <laughs> จังขนาด ตอนนี้หกโมงครึ่ง ก็มารีวิว สวนช่างแอนสองห้าหนึ่ง ต้นเดิมออกเต็มหน้าเหมือนเดิมนะครับ การฉีดน้ำหมักก็นั่นแหละครับสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งเอามาฉีดอีกใช่ไหมให้หอดหรือว่าสองอาทิตย์
ยัง ซีดอยู่มัน
กำลังดีนะสองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง วันนี้จะไปรีวิวช่างศิลป์จะเอาน้ำหมักมาฉีด สายๆนี่ว่าสั่น รีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมนะฮะว่า ฉีดน้ำหมักพ่นน้ำหมัก อย่าลืมนะครับพ่นดีกว่าทานะฮะ ใช้พ่นดีกว่า พ่นก็ไม่ได้เปลืองนะฮะ สามฝา ต่อน้ำ โอ้ไม่ได้เก็บไปได้นี่ลืมได้นี่นี่เนาะ
ลืมอยู่ว่าลืมหลายปัวอยู่ แล้วได้
<laughs>
ลืมอยู่หรอ
อาทิตย์ละครั้งครับ สามสิบก็ไม่ไม่เยอะฮะอาทิตย์ละหมื่นก็พอละ เกือบหมื่น ยางสามร้อยแปดสิบต้นนะที่กรีดได้เนี่ยสามร้อยแปดสิบกว่า สองห้าหนึ่ง ออกเต็มหน้าทุกต้นเหมือนเดิมนะครับผม ดูดูไหน เหนียวหนืดนะครับผม ดู โอ้ เข้มข้นนะฮะ ไม่ต้องห่วงความแข็ง สุดยอดเลยนะครับ มีดแรก ทั้งทั้งโอ้เพิ่งเหลือมบ่นี่
เออมาวังเดินเนี่ยนะ
โอ้
นอนเมย
เดี๋ยวเราจะ ไปรีวิวต้นที่กรีดมาแล้วนะฮะ นี่ ออกเต็มหน้าทุกต้นเลย เพิ่งไปขายเมื่อวานเนี่ย ได้สามสิบสามสิบเอ็ดบาทสัมภาษณ์เมื่อกี้นี้ เพิ่งกรีดเพิ่งลงมีดโอ้นี่ก็ไม่ได้ไปขาย เดี๋ยวนี้อาทิตย์ละครั้งนะสามสี่มีดเราก็ไปขายแล้วสี่มีด <laughs> ยางแข็งนะครับน้ำหมักสูตรสองของจันต้นเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยถ้าใส่ปุ๋ยทางดินด้วย แล้วก็พ่นน้ำหมักสูตรสองจันต้นไปด้วยเนี่ยโอ้โห เอฟ ซี ครับไม่ต้องห่วงความแข็งของยาง เดี๋ยว เหนียวหนืดเหนียวหนืดเหนียวหนืดนะครับ วันนี้ฝนไม่กวนนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณครับสวัสดีครับ